สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า ราคาทองก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันนี้ เช้าวันที่ 6 เดือนมิถุนายน ปี 2563 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน แม่ออมสินก็นำเสนอคลิปวิดีโอคละๆกันไปในแต่ละวัน ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ แม่ออมสินมีข้อมูลมาฝากนะคะ ในช่วงบ่ายของวันที่ 5 เดือนมิถุนายน ปี 2563 ก่อนที่จะปิดตลาดนะคะ ตลาดหุ้น ปรับตัวขึ้นไปบวกขึ้นไป 1.75% นะคะ ซึ่งโดยปกติเท่าที่แม่ออมสินมีข้อมูลนะคะ หุ้นกับทองคำมักจะสวนทางกันเสมอนะคะ อันนี้ก็เท่าที่แม่ออมสินมีข้อมูลนะคะ ส่วนคลิปนี้จะเป็นราคาทองก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันนี้ เช้าวันที่ 6 เดือนมิถุนายน ปี 2563 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 25,400 บาท ขายออก 25,500 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 24,938 บาท 20 สตางค์ ขายออก 26,000 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 5 เดือนมิถุนายน ปี 2563 ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 6 เดือนมิถุนายน ปี 2563 แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าเช้านี้เปิดตลาดขึ้นมานะคะ ราคาทองจะบวกขึ้นไปหรือจะปรับลดลงมา แม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ แม่ออมสินก็อย่างที่บอกนะคะนำเสนอคลิปวิดีโอคละๆกันไปในแต่ละวัน ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ